เพื่อนจับมือกรี๊ดอย่างกับไฟไหม้บ้าน ทั้งหมด จับ ไหล่ ไหล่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  สองมือ ทั้งหมด จับ คอ จับคอจับคอ ทั้งหมด จับ ทั้งหมด จับ เงียบ ทั้งหมดจับหัว ทั้งหมด จับ มีคนคุยใครไม่จับหัว ทั้งหมดจับ เอว ใครไม่จับ เอาจับเอวจับเอว เธออย่าไปปู้กี้เพื่อนนะ ทั้งหมด จับ เข่า จับมือ จับ ลูกสาวครูเอ๊ะหัวเราะแบบนี้เลยเหรอ กุลสตรีไทยไปไหนหมด เธอหัวเราะได้อร่อยมาก ตายแล้ว ทั้งหมดจับมือ จับเข่า จับไหล่ จับ มือ ง่ายไหม ง่ายมากนี่คือชีวิตประจำวันของเรามือมันก็คือมือใช่ไหม ไหล่มันก็คือไหล่หัวก็คือหัวต่อไปนี้ พระอาจารย์จะเปลี่ยนกติกา ต่อไปนี้เมื่อพระอาจารย์บอกว่าจับมือเธอต้องไปจับที่ไหล่ครับ เมื่อพระอาจารย์บอกว่าจับไหล่จับมือจับหัวให้จับคอจับคอให้จับหัวจับจมูกให้จับแก้มจับแก้มจับจมูก จับเอวให้ไปจับที่เข่าจับเข่าให้จับที่เอวใคร ไม่ทันให้มายืนด้านหน้า ทั้งหมดจับ มือ ทั้งหมดจับ หัว ทั้งหมดจับ เอว บางคนจับเอวจริงๆทั้งหมดจับ ไหล่ จับไหล่เขาให้จับที่ ยายสองตัวนี้จับไหล่กันเฉยเลย ทั้งหมดจับหัว ไหล่ มือ เท้า เอว หัว แก้ม ใครไม่จับใครไม่จับสองมือ ขอร้องอย่าไปแกะขี้มูกเพื่อนเล่น จับ ทั้งหมดจับแก้ม จับ นี่ ยายคนนี้จับแก้มมาจับติ่งหูเพื่อนเฉย มันนั่งเบา มันนั่งเบา ทั้งหมดจับ จมูก จับนะไม่ใช่แตะจับ จับ อ่า จับสองมือใครไม่จับ ห้ามปล่อย และทีนี้พูดตามพระอาจารย์ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอาไงจับจับจมูก และพูดตามพระอาจารย์นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ดังๆนี่แน่นี่แน่นี่แน่ คนบ้าคนบ้าคนบ้า คนผีทะเลคนผีทะเล ทั้งหมดจับมือ จับ ทั้งหมดจับหัว จับไหล่ เอว เข่า มือหัว มั่ว มั่วแล้วพวกเธอ อ่าทั้งหมดตบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง ทีนี้พระอาจารย์จะถามคนที่นั่งหลังมอ กิจกรรมจับอวัยวะเมื่อกี้มันสอนเรื่องอะไร อ่า พระอาจารย์จะเอาผู้ที่นั่งหลังมอที่สุด และผู้ที่มีเสียงคุย ฟัง สตินะแน่นอนครับแต่พระอาจารย์ไม่เอา พระอาจารย์กำลังย้อนให้เห็นให้เราเห็นว่า สังคมเราเด็กในปัจจุบันเนี่ยชอบทำอะไรที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาสอน จริงไหม ประนมมือตอบจริงไหม น้องเห็นอะไรไหมเมื่อเธอทำสิ่งอะไรที่มันตรงกันข้ามชีวิตเธอมันเริ่มที่จะ สับสนวุ่นวายและก็มั่ว กติกาแรกๆเลยเอามือก็คือมือเราก็รู้มาทั้งชีวิตว่าคือมือ ปกตินั่นคือหัวนั่นคือมือและเนี้ยพระอาจารย์กำลังเปลี่ยนกติกา จากมือมาเป็นไหล่จากไหล่มาเป็นมือ น้องเห็นอะไรไหม พระอาจารย์กำลังสะท้อนให้เราเห็นว่าเด็กปัจจุบันชอบทำอะไรที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอน เพราะอะไร ด้วยสื่อต่างๆ แนวคิดบ้าบอคอแตกอะไรของพวกเธอนี่แหละ และมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเมื่อกี้ความวุ่นวายในชีวิตครับ มันเกิดความวุ่นวายในชีวิต บางคนชอบเถียงนะเวลาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนเถียงคิดว่าตัวเองนี่รู้ทุกเรื่องเธอจำคำนี้ให้ขึ้นใจครับ สิ่งที่เขาสอนสิ่งที่เขาบอกเพราะเขาเคยประสบมาแล้ว เพราะอะไรเพราะ ผู้ใหญ่เขาเคยเป็น เป็นเด็กแต่เด็กไม่เคยเป็นผู้ใหญ่ ดังนั้นเขารู้ว่าสิ่งที่เขาสอนเธอเนี่ย มันเป็นยังไง แต่เราเนี่ยชอบทำอะไรที่มันตรงกันข้ามครับ แม่บอกว่าลูกอย่านั่งหลังงอนะ พวกเธอก็จัดเลย ชอบทำตรงกันข้าม พวกที่ชอบนั่งหลังงอบ่อยๆนั่นคืออาการแรกของ อนาคตของพวกที่จะเป็นโรคมะเร็งกระดูก ด้วยอาการอีล็อกก็แก๊กอะไรก็แล้วแต่ เห็นไหม คุณครูสอนอีกอย่างเราทำอีกอย่าง นี่ฮะเห็นไหมเมื่อทำอะไรที่มันตรงกันข้ามสิ่งที่เขาสอนมันจะทำให้ชีวิตเรามีแต่ปัญหาครับ มีแต่ปัญหาเพราะอะไรกว่าเขาจะมาสอนพวกเราได้เขาก็ต้องตกผลึกนะประสบการณ์ต่างๆความรู้ต่างๆบทเรียนต่างๆเพราะเขาเคยผ่านร้อนผ่านหนาวอาบน้ำร้อนมาก่อนเรา เห็นไหมอันนี้กิจกรรมนี้นะให้พวกเราเปรียบเทียบเมื่อกี้นี้ให้สนุกอย่างเดียวให้ได้สา พนมมือต่อให้ได้สา สาระทั้งหมดสะอาด สะอาดสะอาดยืดตัวตรง ประนมมือ เก็บมือ ประนมมือ เก็บมือ ยืดตัวตรง ต่อไปนี้คนที่นั่งหันหน้าเข้าหาสองสองคนพระอาจารย์จะให้เธอเลือกเลือกนะตัดสินใจนะครับ ว่าใครจะเป็นปลาบู่และใครจะเป็นปลาช่อน